พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมร่วมเดินทางและเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์สายการบินอีซี่แอร์ไลน์เส้นทางหาดใหญ่เบตงที่ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงจังหวัดยะลาสายการบินน้องใหม่และเป็นเที่ยวบินพาณิชย์ที่มาเปิดให้บริการอีกครั้งในรอบกว่า 2 ปีหลังสายการบินพาณิชย์หยุดให้บริการไปก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้สายการบินพาณิชย์ขนาดใหญ่เคยทดลองเปิดบินเส้นทางบินตรงดอนเมืองเบตงแต่ต้องยุติการให้บริการในเวลาอันสั้นเนื่องจากต้นทุนการดำเนินงานที่สูงโดยเฉพาะค่าเชื้อเพลิงและค่าธรรมเนียมสนามบินและท่าอากาศยานเบตงยังไม่มีระบบเชื้อเพลิงอีกทั้งรันเวย์ของสนามบินเบตงมีความยาวเพียง 1,800 เมตรรองรับได้เฉพาะเครื่องบินขนาดเล็กการเปิดเส้นทางบินนี้ไม่เพียงช่วยลดระยะเวลาการเดินทางแต่ยังเป็นการวางรากฐานของระบบคมนาคมทางอากาศในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจะส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจฐานรากในระยะยาวด้านนายธานีธราภาคกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ็มแลนด์จำกัดเปิดเผยว่าสายการบินอีซี่แอร์ไลน์เส้นทางหาดใหญ่เบตงระยะทาง 152 กิโลเมตรนับเป็นเที่ยวบินสั้นที่สุดในประเทศไทยระยะแรกจะทำการบินเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 2 เที่ยวบินต่อวันโดยชาวใต้จะได้รับส่วนลดพิเศษค่าตั๋วเครื่องบินเหลือเพียง 2,400 บาทไม่รวมภาษีจากปกติ 3,100 บาทรองรับผู้โดยสาร 10 ที่นั่งสามารถลดระยะเวลาการเดินทางจากเดิมที่ใช้รถยนต์ประมาณ 4 ชั่วโมง 30 นาทีเหลือเพียง 45 นาทีเท่านั้นและหลังจากนี้มีแผนเปิดเส้นทางบินตรงเบตงภูเก็ตและเบตงสุราษฎร์ธานีต่อไปอุศนีมัดและสวท.เบตงรายงาน